พี่ขอนมไทยเดนมาร์กสองโหลนะคะ จัดให้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่มาเอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้หยุดนะเว้ย
เฮ้ย
หยุดนะเว้ย มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
ไม่ได้นะเว้ยส่งเงินมาให้ฉันต่างหาก
เฮ้ยส่งมาให้ฉัน
ส่งมาให้ฉัน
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 ฉันเนี่ยอย่าไปยุ่งอย่าทำอย่าทำอย่าทำเลย พี่จะเอาอะไรอะคะ
ในตัวมึงมีอะไรมีค่ามั้งเนี่ยนาฬิกามีไหม
นาฬิกาโอ้ยพี่แป๊บหนึ่งนะคะหนูเจอแล้วหนูเจอแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่จ๋า
อะไร
ขอยืมนาฬิกาหน่อยได้ไหมคะขอยืมหน่อยเดี๋ยวตำรวจมานะ
ตำรวจเอ้ยฝากไว้ก่อนเลย
เร็วเร็วเร็วสิพี่
เอาไปเอาไปเอาไป
นี่ค่ะนาฬิกาพี่
เออแค่นี้ก็หมดเรื่อง
คุณพี่คุณพี่อยากได้อะไรคะ
เอากระเป๋าตังค์มา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งคุณพี่คะ
ว่าไง
ขอยืมกระเป๋าตังค์หน่อยได้ไหม
กระเป๋าตังค์เหรอ
ค่ะ
มีแต่ไม่ให้หรอกเว้ย
ไม่ให้เดี๋ยวตำรวจมานะ เร็ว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 ตำรวจ
ฝากก่อนฝากก่อนกระเป๋าตังค์
อยู่ไหนนะ
กระเป๋าตังค์พี่
โอ้โหสีชมพูหวานกว่าหน้ามึงอีก
จะเอาไหมเนี่ย
เอาเอานี่ค่ะพี่
โอ้ยสีสวยเลยขอบคุณมาก
เออพวกมึงจะเอาอะไรอีกไหม
เอามึงไม่เอาแล้ว ฝากตังค์มาก่อน
ไม่ต้องไปคลินิกแล้ว คืนนี้แหละ จะผ่าให้ไม่เหลือต่อเลยเนี่ย